เปิดเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ บี อี วี แห่งอนาคตของโตโยต้าที่จะวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโล สวัสดีครับ พบกับพวกเรา M Report วงในอุตสาหกรรม เชื่อว่าหลายคนอาจกำลังรอฟังความชัดเจนของโตโยต้าท่ามกลางคลื่นกระแสของรถยนต์ไฟฟ้า โดยในวันนี้ โตโยต้าได้เปิดเผยเทคโนโลยีใหม่ที่มีชื่อว่า Next Generation BEV ซึ่งอาจจะเป็นมาตรฐานในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นได้นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าสู่วงในอุตสาหกรรม ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับ M Report เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าววงในดีๆ อุตสาหกรรมจากทางพวกเรา ถ้าคุณกดไลค์แล้ว กด Subscribe แล้ว ตามผมมาเลยครับ รถ บี อี วี หัวใจหลักสำคัญคือแบตเตอรี่รถยนต์ โดยทาง โตโยต้าได้ผลิตคิดค้นนวัตกรรมแบตเตอรี่มีทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกัน หนึ่ง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ที่เน้นประสิทธิภาพวิ่งได้มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงแค่หนึ่งครั้ง อย่างที่สอง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือชื่อย่อ แอล เอฟ พี แบบ Bipolar Structure เป็นรุ่นยอดนิยม และราคาประหยัดรุ่นที่สาม แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ Bipolar Structure ที่เน้นประสิทธิภาพและสามารถวิ่งได้เร็วมากกว่ารุ่นที่หนึ่งถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ร่วมกับ High Nickel Cathode นะครับ อย่างที่สี่ แบตเตอรี่แบบ Solid State ที่มีประสิทธิภาพในการวิ่งถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่ารุ่นที่หนึ่งอีกนะครับ เมื่อเราพูดถึงหัวใจหลักที่สำคัญไปแล้วอย่างเช่นแบตเตอรี่ ถัดมาก็คือเทคโนโลยีอากาศพลศาสตร์ ซึ่งโตโยต้ากำลังศึกษาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกที่ใช้ในการจรวดนะครับนำมาใช้กับรถยนต์ บี อี วี เพื่อลดแรงต้านทานให้เหลือน้อยที่สุดในขณะที่ดีไซน์รถก็ต้องน่าดึงดูดด้วยเช่นกัน เมื่อใช้ร่วมกับ เอ ไอ Deep Learning ในการออกแบบตัวรถ และอีกส่วนคือการปรับแต่งการขับขี่โดยใช้ระบบปฏิบัติการ Arene โอ เอส เป็นระบบปฏิบัติการกลางของรถยนต์โตโยต้าทุกรุ่นที่แชร์การทำงานร่วมกัน ในการควบคุมพื้นฐานเช่น ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย เบรก คันเร่งไปจนถึงระบบขั้นสูงอย่างการระบุตำแหน่งการจราจรไปจนถึงการขับเคลื่อนอัตโนมัติ อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ผ่านตามมาตรฐานการขับขี่นะครับ เทคโนโลยีถัดมาก็คือโครงสร้างรถยนต์แบบ modular ที่ออกแบบใหม่ที่จะประกอบไปด้วย สาม ส่วน คือ หนึ่ง ส่วนหน้า ส่วนกลาง และส่วนท้าย ที่จะถูกพัฒนาสอดคล้องกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่รถยนต์ โดยแนวคิดสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างรถยนต์แบบ modular คือ Production Process Hub ที่จะรวมชิ้นส่วนทำให้ต้นทุนการพัฒนาลดลง การลงทุนของโรงงานก็จะลดลงตามด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเทคโนโลยีในการทำ Production Process Hub มาจาก สาม เรื่องหลักที่สำคัญเลย เรื่องแรกคือ หนึ่ง Giga Casting รวมชิ้นส่วนตัวถังยานยนต์นำมาฉีดขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมให้เป็นโครงสร้างชิ้นเดียวกัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ Tesla ใช้อยู่ ถัดมาคือลายผลิตที่ไม่มี conveyor อีกต่อไป ซึ่งโตโยต้าเรียกว่า Self Propelling Assembly Line และวิธีนี้ก็มีส่วนคล้ายกันกับ Unbox Process ของ Tesla ที่เพิ่งประกาศไปไม่นานนี้เช่นกัน และสุดท้ายก็คือเทคโนโลยีดิจิทัล โดยเฉพาะ Digital Twin ที่จะเข้ามาลด Lead Timeline ในการผลิตลงครึ่งหนึ่ง เทคโนโลยีสำหรับ Next Generation BEV ของ Toyota ที่จะถูกนำมาใช้ใน Line Up รถหลากหลายรุ่นก่อนที่จะถูกนำมาใช้จริงในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งตั้งเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านคัน และขึ้นไปอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านคันในปี สองพันสามสิบ สำหรับคลิปดีๆ แบบนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรา โซดีแมกกรุ๊ป ผู้ผลิตผ้าทรายกระดาษทรายแบรนด์คอมพาสและ เอ็น ซี เอ สำหรับอุตสาหกรรมการผลิต ในครั้งถัดไปถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ช่อง เอ็ม Report Channel วงในอุตสาหกรรม ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ